หลายคนที่ชอบสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็มักจะนำสัตว์เลี้ยงของตัวเองนั้นมาแต่งองค์ทรงเครื่องกัน แต่มีสัตว์เลี้ยงประเภทหนึ่งที่ประเทศไทยประเทศเดียวนำพวกเขามาแต่งตัว นั่นก็คือแพรี่ด็อก
ฟุตบอลต้องเล่นเป็นทีม ตราสโมสรบนปกเสื้อ สำคัญกว่าชื่อตัวเอง พรสวรรค์อาจทำให้คุณชนะ แต่ทีมเวิร์กจะทำให้คุณเป็นแชมป์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น ปูนซีเมนต์นครหลวง เครื่องเสียงติดรถยนต์ไพโอเนีย การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ผลิตภัณฑ์ซีทีสมาย ซีทีสมายใช้แล้วยิ้ม
เสน่ห์ของ Prairie Dog ใช่ไหมครับ ก็คือความน่ารักขี้อ้อนแล้วก็แสนซนนะครับ ครับ แล้วก็คือ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกัน บางตัวก็แบบว่าเอ่ออันนี้ไต่เอาแต่ใจอะไรเงี้ยครับ จะคล้ายๆเด็ก คนหนึ่งครับเอ่อ Prairie Dog พื้นฐานดั้งเดิมครับ ก็คือเป็นสัตว์เอ่อในตระกูลกระรอกอยู่เมืองไทยเอ่อเขาสามารถเลี้ยงเป็นเพชรได้ คือเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงตามบ้านได้ครับ อย่างเป็นทางการชื่อของเขาคือชื่อ Prairie Dog หรือว่าเมืองไทยจะเรียกได้สองชื่อคือกระรอกดินกับกระรอกหมา เพราะ Prairie Dog เนี่ยเขาสามารถเห่าได้ เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างเอ่อสักประมาณสักสี่ห้าปีที่แล้วแต่เนื่องจากว่ายังน้อยอยู่สักสองสามปีหลังมาเนี่ยครับเป็นสัตว์ที่เอ่อคนนิยมเลี้ยงมากขึ้น เพราะด้วยความน่ารักของเขาเนี่ยแหละครับความเชื่องของ Prairie Dog นะครับ เอ่อที่เท่าที่ผมดูเองเนี่ย แล้วผมลองเล่นเนี่ยจะใกล้เคียงกับสุนัขครับใกล้เคียงสุนัขมากที่สุดแล้วครับ แล้วก็จะเชื่องกว่าถามว่าเชื่องกว่าแมวไหมเชื่องกว่าแมวนะครับ เอ่อตามธรรมชาตินะครับเอ่อผมจะบอกว่า Prairie Dog เอ่อเป็นสัตว์ที่ทำลายพืชศัตรูพืชครับผมก็คือคล้ายๆหนูนากินพืชไร่ของชาวบ้านครับผมแต่พอเราเอามาเลี้ยงเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนสูตรอาหารได้ก็คือเป็นจำพวกหญ้า หญ้าแห้งหญ้าขนสดแล้วก็อาหารกระต่าย ซึ่งอาหารกระต่ายเนี่ยมันจะเป็นส่วนผสมของหญ้าซะส่วนใหญ่ครับแล้วก็จะมีพวกขนมของเขาที่เป็นซีเรียลอะไรเงี้ยครับผมเป็นของคนในเมืองไทยก็จะมีหมอเนี่ยครับคอยตรวจสุขภาพ พาไปตรวจสุขภาพได้ หมอก็จะให้คำแนะนำได้ครับ โรคประจำสายพันธุ์เมื่อก่อนมีครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับแต่ก่อนเขาจะเรียกว่าฝีดาษลิงครับฝีดาษลิงที่เกิดขึ้นใน Prairie Dog เนี่ยมีประมาณสิบกว่าปีที่แล้วครับผมแต่ตอนหลังก็โรคนี้ก็จะหายไป ไม่มีตอนนี้เขาเป็นสัตว์ที่ไม่มีโรคเวลานำเข้ามาก็จะมีปัญหาเพื่อความสบายใจพาเขาไปฉีด วัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าได้เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมกิจกรรมนะครับถ้าในกรุงเทพนะตอนนี้ก็จะมี กลุ่มที่เขานัดรวมตัวกันที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ ในคนที่ในพื้นที่ใกล้ๆเขาก็จะมารวมตัวกันเพื่อให้เจ้าพวก Prairie Dog เนี่ยมีเพื่อนมาเล่นมาพบปะเพื่อนฝูงของเขาครับผมก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูล การเลี้ยงของแต่ละคนให้ เล่าสู่กันฟังด้วยครับ การที่เขาออกมาเจอผู้คนข้างนอกบ่อยๆเขาก็จะเริ่มคุ้นกับคนมากขึ้นแต่การถ้าเขาอยู่ที่บ้านคนเดียวเขาก็จะคุ้นกับเจ้าของที่เลี้ยงของเขา ถ้าอยู่ข้างนอกเขาก็จะเริ่มคุ้นกับคนครับผมสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเลี้ยง Prairie Dog ถ้าอยู่ในพื้นที่กรุงเทพสะดวกเดินทางมาสอบถามข้อมูลที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้ครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงถึง สิบแปดนาฬิกาครับก็คำจำกัดความของเขานะครับ Prairie Dog เป็นสัตว์ที่ขี้อ้อน ฉลาดแล้วก็แสนซนครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Prairie Dog นะครับนอกจากจะมีความน่ารักของตัวมันเองแล้ว ยังมีความสวยงามจากการแต่งตัวด้วย และเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ สามารถที่จะติดตามกันได้ในตาถึงยกกำลัง ห้า นะครับ ทุกบ่ายวันอังคารทางททบ ห้า วันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ